รอสักวันจะรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใคร เธอพอจะเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะยืนข้างเธออยากให้เธอได้หัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะยืนข้างเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ใน สายตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สองเพลงพอได้ไหม พอได้อยู่ใช่ไหมคะ ยังได้อยู่เนาะ เหลืออีกแค่สองเพลงสุดท้ายแล้ว ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะสวัสดีคนที่เพิ่งผ่านไปผ่านมาและเพิ่งเข้ามาชมกันด้วยนะคะแนะนำตัวอีกครั้งนะคะหนอนน้ำเองนะคะมาจากรายการ The Star ไอดอล นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักนะคะไม่ต้องไป search นะคะไม่ต้องไป search เลย <laughs> โอเคนะมากันต่อที่เพลงที่3ด้วยความที่2เพลงมันช้าไปนิดนึงเนาะเพลงที่3อยากให้มีจังหวะนิดหน่อยเพราะงั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะถ้าเกิดว่าร้องไม่ได้ก็โยกให้กันนิดนึงก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครร้องได้ช่วยกันนะคะเพลงที่3ชื่อเพลงว่าลังเลค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ไป ไกลได้แค่ไหนที่ดูยังไม่น่าเกลียด อยู่ไกลแค่ไหนที่ฉันจะไม่ต้องเสี่ยงต้องเก็บอาการแค่ไหนให้ดูเป็นแค่เพียง คนเพิ่งรู้จักกัน ต้องห่างกันอีกนิดเดียวมันจะดูใกล้ไป แต่หากว่าฉันหายก็กลัวว่าเราต้องห่าง จะต้องเข้าไปชิดหรือต้องมีช่องว่าง ที่เว้นไว้ระหว่างเราคิดเก็บไปคิดแล้วบาง เก็บไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกดีเท่าไรคิดวนไปอย่างนี้ อยากหลับตา แต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวเธอจะเพ้อตกไปเป็นของใคร เธอช้าเกินไปกว่านี้ ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ เธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ อายา อายา อาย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 า อายา อา ใครร้องได้ช่วยกันมา คิดเก็บไปคิดแล้วบางทีเก็บไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกดีเท่าไรคิดวนไปอย่างนี้ อยากหลบตา แต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวเธอจะมา ตกไปเป็นของใคร เธอช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ เธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ อายา อายา อาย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 า อายาเธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ ขอบคุณค่ะ เพลงที่3แล้วต่อไปเพลงที่4แต่ว่าขอกินน้ำนิดนึง แล้วกันนะคะทุกคน ใครดูแล้วใครรอดูวงต่อไปบ้างคะเนี่ย อ๋อมีหลายคนเลย รอดูวงต่อไปใช่ไหม ยังไม่ให้ไปวงต่อไปหรอกมาอยู่วงนี้กันก่อน เข้าสู่ ช่วงสุดท้ายแล้วเนาะก็ งานมีพรุ่งนี้อีก1วันนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มาเป็นนักร้องนะคะพรุ่งนี้มาเดินแบบ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูเดินแบบนะคะก็มาดูได้นะคะของแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์บันไดนะคะ ก็มาชมกันได้เลยจะเดินตั้งแต่ตรงนี้ไปสุดตรงนู้นแล้วก็กลับมาที่เวที stage ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากดูว่า ร้องเพลงเป็นแบบนี้แล้วเดินแบบจะเป็นแบบไหนนะคะก็มาเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ต่อไปเพลงสุดท้ายแล้ว ฝากกันด้วยกับเพลงพิงนะคะ เพลงสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าใคร
อ๋อ เป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากไม่คิดว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้
เอ่อ <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่ไหมยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
ยังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะหนอนน้ำค่ะมาจากรายการ เดอะสตาร์ ไอดอล ค่ะ
โมคือเจอกันกี่ครั้งก็คือคุณบริบทเปลี่ยนทุกครั้งเลย
จริง
เลิศมาก
เป็นไง
จึ้ง
ไม่ธรรมดาใช่ปะ
ไม่ธรรมดาเลย อยากจิบน้ำไหมคะ
นิดนึงก็ยังดี
โอเค <laughs> เดี๋ยวให้พี่ของดิฉันนะคะไปจิบน้ำนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยสบายวันนี้พี่หนอนน้ำไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ Nippon Stage นะคะอ่ะได้แล้ว
ได้แล้วเสียงแหบเหมือนเดิม
อุ๊ย อ่ะเอางี้เดี๋ยวฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ขอฝาก IG ไว้ด้วยนะคะ IG ชื่อว่า XNONNAM นะคะหนอนน้ำค่ะแล้วก็ มีซีรีส์ค่ะซีรีส์ที่กำลังจะออนน่าจะประมาณต้นปีหน้าค่ะชื่อซีรีส์ว่าลอยแก้วเป็นซีรีส์วายพีเรียดค่ะ ใช่ก็ขอฝากไปด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผลงานอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็จะอัปเดตลงทาง Instagram เนี่ยแหละค่ะ
สามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่หนอนน้ำได้เลยนะคะ ไหนๆก็มางานญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันบ้าง
เฮ้ย
ไม่ใช่ <laughs> มันจะ
อะไรอ่ะ
advance เกินนะ
น่ากลัวมากนะเว้ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่อยากจะถามว่าถ้านึกถึงญี่ปุ่นสิ่งแรกที่จะนึกถึงนึกถึงอะไร
สิ่งแรกที่จะนึกถึงอะไร
อื
นึกถึงชุด
ชุดอุ๊ยยังไงเพราะว่าเมื่อวานยังไงคะ
เพราะว่าเมื่อวานได้ใส่ชุดเขาเรียกว่า ชุดอะไรอ่ะ
เชิ้ต คิดแป๊บนึงนะ <laughs> ชุดญี่ปุ่นละกันเป็นชุดญี่ปุ่นฤดูร้อนใช่ไหมมันคล้ายๆกิโมโนแต่ว่า
อ่า ใช่ ประมาณนั้น
ยูคาตะ
ไม่รู้
เออใกล้ใกล้เคียงใครที่รู้นะคะ <laughs> ช่วยบอกเราสองคนด้วยแต่ว่าเมื่อวานไปเดินแบบมา
แต่ว่า ได้ดูไหม
ดูสิคุณใส่สีฟ้า
อ่ะอันนี้ดูจริง
เอาก็ดูจริง
อันนี้ดูจริง
<laughs> ดูจริงเอาคุณ
คุณดูจากไหนคุณดูเราจากตรงนู้นหรือคุณดูเราจากอินสตาแกรม
ดูจากอินสตาแกรมเพราะว่าเราต้องอยู่เวทีนี
อ๋อโอเค้อันนั้นให้อภัย
เออ
เป็นไงผ่านไหมกับชุดเมื่อวาน
<laughs> สวย
ชุดดีมากเลยใช่ไหม
หล่อ อุ๊ยจริงชอบไหมชอบไหมคะ
เอาจริงๆชอบนะแต่ชุดมันหนักมากเลย
เออ คือกำลังนึกอยู่ว่าคนญี่ปุ่นเขาแบบใส่ยังไงใช่ไหม
ใช่ คนญี่ปุ่นเขาใส่ยังไงได้ทั้งวันเพราะว่ามันหนักมากเดินเมื่อวานเดินขึ้น stage นะเกือบตกบันไดหน้าทิ่มเลยเพราะว่าชุดมันหนักมากแล้วก็ชุดมันยาวมากจริงๆ
เออ เอออุ้ยทำไมไม่ โทษไม่ทำไมไม่ใส่มาลองวันนี้
เพราะว่าใส่เมื่อวานมันก็ เดี๋ยวมันจะซ้ำไงเดี๋ยวคนที่เขามาเห็นเราแล้วเขาจะเบื่อ
เอา เออ เออ
ชุดมันเหมือนเดิมเอ้ยทำไมชุดไม่ซักหรือเปล่าเนี่ยทำไมใส่มาวันนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นไงวันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะ
เออ อ่ะ เอ้ยมีพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ไป
อ่า
stage ไหนคะ
stage นู้นเลยฝั่งตรงข้าม
เออพรุ่งนี้ทำอะไรเดินแบบหรือร้องเพลง
เดินเดินแบบนี่
เดินแบบ
เดินจากตรงนี้ไปตรงนู้นแล้วก็กลับมาที่
เออ
stage ตรงนี้
อ๋อเป็น street show แล้วก็กลับมาที่โชว์
ใช่
stage อีกรอบหนึ่งช่วงเวลากี่โมงคะ
ใช่ บ่าย 3 โมงค่ะ
บ่ายสามนะคะสำหรับใครที่พรุ่งนี้อยากมาเจอพี่หนอนน้ำเมื่อวานเผื่อพลาดไม่เห็นพี่หนอนน้ำใส่ชุดแบบสไตล์ญี่ปุ่นพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันตอนบ่ายสามนะคะที่ street show แล้วก็มาที่โชว์
ใช่ ใช่
stage
ใช่แต่เอาจริงๆว่าอยากให้มาทุกวันเลยเพราะว่าแต่ละวงแล้วก็แต่ละคนใส่ชุดไม่เหมือนเดิมกันเลยสักวัน
อ่า เออ ถูกแล้วทุกคนอะมาทุกวันนะจริงๆแล้วอะทุกวงมาทุกวัน
ใช่ เราใส่ชุดเดิมทุกวันไหมล่ะ
เราไม่ได้ดิเดี๋ยวมันซ้ำมันซ้ำเออ
อ่าเห็นไหมพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้วนะพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นชุดอีกชุดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นก็มาหากันในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
เออ อ่า